ดูความคืบหน้านะครับในการค้นหาเร่งหาผู้ที่บอกว่าอาจจะติดแล้วก็รอดชีวิตอยู่ครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่แล้วคุณเดชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องทำงานแบบรอบคอบครับโดยเฉพาะเรื่องของการบอกว่าช่วยเหลือผู้ที่บอกว่าติดอยู่ใต้ซากนั้น เป็นนะครับเทคโนโลยีของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่บอกว่าใช้เทคโนโลยีหลายอย่างประกอบกันส่องเข้าไปนะครับว่าพบ ผู้ที่อยู่ติดอยู่ซากนั้นเจ็ดสิบคนครับคุณเดชา
โอ้โฮ เป็นกลุ่มเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่เป็นกลุ่มนะครับมันใจสลายทั้งประเทศใช่ไหมครับฟังครับ จากการชี้แจงของท่านรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชครับ ท่านแจ้งออกมาแล้วครับเรื่องของการสแกนอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีการตรวจจับพบร่างผู้ติดอยู่ติดไส้คากอาคารนะครับนี่นะเพราะฉะนั้น ทีมงานก็มีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องกับทีมงานที่ทำงานมาอยู่ในประเทศต่างประเทศที่มาทำงานอยู่บ้านเราซึ่งเป็นหน่วยกู้ภัยที่ว่าเก่งนั่นแหละครับ เพื่อหาแนวทางเข้าถึงจุดดังกล่าวท่านรองนะครับบอกชัดเจนบอกว่าที่ว่าชัดเจนที่สุดครับคือพบหกจุดด้วยกันว่านะครับเป็นสิ่งมีชีวิตคุณเดชาไม่ใช่ว่าสัญญาณชีพอ่อนหรือมีสัญญาณชีพแต่พบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตครับเพราะฉะนั้นหกร่างนี้อยู่ใกล้ๆกันอันนั้นชัวร์ครับแต่ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าโลกออนไลน์มีการแชร์กันเยอะเห็นไหมครับ
อ้อ อุ๊ย เออ
บอกว่านะครับนี่พื้นที่ตรงนี้อยู่ใต้ซากอาคารนั้นมีมนุษย์อยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตทั้งหมดหรือเปล่าเป็นจุดๆๆๆๆทั้งหมดนี่ครับ
โอ้โฮเป็นจุด ๆ
เจ็ดสิบร่างครับโอ้โห
โอ้โฮ
ใจสลายไหมครับกองกันอยู่ตรงนี้ครับ ท่านรองได้ชี้แจงตามมานะครับบอกว่าอันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ชัวร์ครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้เทคโนโลยีหลายอย่างในการประกอบกันพิจารณา อันนี้ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นไปเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามวิธีการปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดินหน้าครับทำงานไม่หยุดตอนนี้เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือว่าเอามาช่วยตรงนี้
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย